สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยจ้ะพี่น้องจ๋า อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ อ่าก่อนจะไปชมเดี๋ยวเราจะมาสรุปของวันที่ ยี่สิบเก้า กันก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ อ่าผลก็ออกมา ล่าง เจ็ดสอง บน สองเก้าห้า นะคะ พี่น้องจ๋า ของน้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องค่ะอ่ารอบนี้หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สี่นะคะ เป็นของวันที่สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะแนวทางแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวนะคะพี่น้องจ๋า หวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาในวันนี้นะคะ อ่า สองตัวนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวน้องหวึงเปลี่ยน ปากกาเขียนเนาะ สองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ วันนี้น้องหวึงก็จะมี หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามเจ็ด สามแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้า ห้า เก้าหก นะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้ชุดสองตัวนะคะ ชุดสองตัว มาดูสามตัวกันนะคะ พี่น้องขาสามตัวนะคะ อ่าสามตัว สามตัวก็จะมี แปดเก้าสี่นะคะ เดี๋ยวน้องหวึงก็จะขีดตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ หกหนึ่งแปด สองสามเจ็ดค่ะพี่น้องจ๋า อ่าตัวที่น้องหวึงชอบก็ เก้าสี่นะคะ หนึ่งแปด แล้วก็สามเจ็ดจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นค่ะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะจ๊ะเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ